สวัสดีครับ สวัสดีสำบายดีครับทักทายสบายดี สวัสดีพี่น้องของปลายเบิร์ดสุขุทุกคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวนุเนาะพี่น้อง พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วครับฝากเป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องโดยการกดไลค์กด Subscribe เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ากดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนทุกคลิปเนาะพี่น้องทั้งสองของบ่าวนุลูกลาวใต้นั่นเองครับ อันนั้นเนาะครับพี่น้องมื้อนี้กาอ่าหลายๆเรื่องเนาะที่ว่าบ่าวนุได้แนะนำไปเนาะพี่น้องว่าจะเป็นข่าวสารต่างๆเนาะหรือว่าความรู้สึกคนลาวต่อคนไทยยังหลายๆอย่างเนาะก็คือมื้อนี้เนาะอ่าบ่าวนุจะนำเสนอพี่น้องเกี่ยวกับมุมมองอีกเนาะพี่น้องอีกเรื่องหนึ่งก็คืออ่าคนพม่าเนาะครับเนาะมีความรู้สึกจังใดต่อ อ่าต่อกับประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปมื้อนี้ก็คือบ่าวนุอยากอ่านำคลิปเนาะพี่น้องของสาวนี้ อ่าเป็นคนชาวเมียนมาเนาะพี่น้องแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะ จะได้กับบ่าวนุก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะอ่าคลิปทั้งสองสาวนี้ ที่ว่าเพิ่นมาบอกเนาะพี่น้องมาบอกเกี่ยวกับว่าแต่ก่อนนั้น อ่าก็คือเนาะพี่น้องคนเมียนมาเนาะมีความคิดจังใดกับอ่าประเทศไทยเนาะพี่น้องมาคนเมียนมานี่คือเจ้า อ่ามีความคิดจังใดเนาะพี่น้องเกี่ยวกับอ่าคนไทยเนาะต่อคนไทยว่ามีความคิดจังใดเดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องเราไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะมาชมคลิปพี่น้องฝากอ่า กดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเด้อครับ โอเคครับพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะครับเนาะว่าคลิปนี้จะมีเนื้อหาจังได ไปติดตามเบิ่งนำกันครับ
สวัสดีค่ะนี่นะคะจากช่องนินินอินเมียนมานินินเชียงตุงค่ะก็วันนี้นะคะนี่จะมาตอบคำถามที่หลายๆท่านถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะเกี่ยวกับในโรงเรียนคนพม่าได้เรียนประวัติศาสตร์เกี่ยวกับพม่ารบไทยไหมแล้วก็อีกคำถามหนึ่งค่ะคนพม่ามองคนไทยยังไงนะคะก็ก่อนที่จะตอบคำถามแรกนะคะนี่ขออนุญาตเกลื่อนนำเรื่องนิดหนึ่งนะคะในประเทศพม่าเนี่ยมีชนกลุ่มใหญ่หลักๆอยู่แปดชนกลุ่มนะคะแล้วก็แยกออกไปเป็นอีกหนึ่งร้อยกว่าชนกลุ่มอันนั้นเราไม่พูดถึงละแปดชนกลุ่มหลักๆมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งก็คือชนกลุ่มกะชินค่ะกะชินเนี่ยจะอยู่ที่ภาคเหนือสูงสุดของประเทศอยู่ติดกับประเทศจีนแล้วก็อินเดียค่ะที่มีภูเขาหิมะนั่นเองนะคะนี้กับเนนินแล้วก็เพื่อนๆเนาะก็ได้ไปลุยภูเขาหิมะพงกันราศีที่ที่เป็นภูเขาที่ เปปีที่สุดอะนะ <laughs> ไม่ไม่ใช่แบบมมีสูงกว่านั้นอีกหลายลูกมากนะคะแต่อันเนี้ยเปปีแล้วก็ไปง่ายมากที่สุดนะคะก็ย้อนชมคลิปเก่าได้นะคะที่นี้กับน้องสาวไปลุยภูเขาหิมะพม่าเนาะแล้วก็ชนกลุ่มที่สองค่ะกะยาค่ะกะยาก็คือกะเหลี่ยงแดงค่ะที่อยู่ติดกับประเทศไทยอำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะแล้วก็ ชนกลุ่มที่สามนะคะกะเหรี่ยงค่ะกะเหรี่ยงก็จะอยู่ติดกับประเทศไทยอีกเหมือนกันนะคะก็จะอยู่ทางเมียวดีแม่สอดเนาะแถบนั้นขึ้นมาก็จะเป็นรัฐกะเหรี่ยงนะคะชนกลุ่มที่สี่ค่ะพี่น้องชาวมอญค่ะพระธาตุอินแขวนที่มาไหว้กันเยอะๆเนาะก็อยู่ในรัฐมอญนะคะก็จะอยู่ติดกับประเทศไทยกาญจนบุรีเหมือนกันนะคะส่วนชนกลุ่มที่ห้าพี่น้องชาวชินค่ะอยู่ติดกับบังกลาเทศค่ะชนกลุ่มที่หกพี่น้องชาวยะไข่ค่ะอยู่ติดกับบังกลาเทศแล้วก็ติดทะเลยาวเลยค่ะแล้วก็ชนกลุ่มที่เจ็ดค่ะฉานค่ะหรือว่าไทยใหญ่นั่นเองนะคะก็จะอยู่ติดกับไทยจีนลาวค่ะแล้วก็ชนกลุ่มที่แปดก็คือชนกลุ่มพม่าแปดชนกลุ่มหลักๆเนี่ยก็จะมีภาษาเขียนภาษาพูดวัฒนธรรมวิถีชีวิตการกินอยู่ที่ไม่เหมือนกันเลย นี่เป็นไทยใหญ่นี่ไม่ได้เรียนภาษามอญภาษากะเหรี่ยงภาษายะไข่นี่ก็ไม่รู้เรื่องเวลาเขาพูด อ่ะทีนี้ภาษาพูดในประเทศของเราเนี่ยจะมีเยอะมากแต่เราจะใช้ภาษาพม่าเป็นภาษากลางในการสื่อสารกันนี้เป็นคนไทยใหญ่เกิดมาในครอบครัวของไทยใหญ่ตั้งแต่เราเริ่มพูดได้เราก็พูดแต่ภาษาไทยใหญ่นะคะสังคมที่เราอยู่ก็เป็นคนไทยใหญ่หมดเลยแทบจะไม่มีพม่าเลยพออายุห้าขวบเราไปเรียนโรงเรียนรัฐบาล เขาจะสอนภาษาพม่ากับภาษาอังกฤษแต่หลักๆจะเป็นภาษาพม่าซึ่งเราไม่เข้าใจเลย เราไปเรียนก็เหมือนเราไปท่องจำนะคะเราไม่เข้าใจหรอกว่าเขาสอนอะไรเราอย่างเช่นหนึ่ง สอง สามอ่ะแล้วก็ติดนิดตรงติดนิดตรงแปลว่าอะไรเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะท่องจำตายอย่างเดียวข้าราชการส่วนมากก็จะเป็นคนพม่าแล้วก็มีชนกลุ่มอื่นๆบ้างนิดหน่อยแต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นคนพม่านะคะทีนี้เขาก็ต้องมาประจำที่เชียงตุงรัฐฉานอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่ะเขาก็พูดภาษาพม่าเด็กนักเรียนก็ไม่เข้าใจ ค่ะไปพูดกับพ่อแม่ของเด็กนักเรียนเป็นภาษาพม่าก็ไม่ค่อยเข้าใจสุดท้ายตัวของคุณครูเองค่ะจะต้องปรับตัวเข้าหาคนท้องถิ่น ถ้าคนไหนที่มาอยู่เชียงตุงเกินปีหนึ่งขึ้นไปคุณครูทุกคนพูดภาษาไทยใหญ่ได้ทุกคนค่ะ พออายุสิบขวบขึ้นเกรดห้าเราก็เริ่มได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์วิชาประวัติศาสตร์จะแบ่งเป็นสองเล่มเล่มที่หนึ่งก็คือเมียนมาตะไมวิชาประวัติศาสตร์พม่าแล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็คือกะป้าตะไมวิชาประวัติศาสตร์โลกอ่ะวิชาประวัติศาสตร์โลกก็ได้เรียนเกี่ยวกับจักรวรรดิโรมันจักรวรรดิอียิปต์หรือเมโสโปเตเมียสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สอง สามเออสามยังไม่เกิดขึ้นนะคะโทษทีอ่ะเนาะก็ได้เรียนส่วนประวัติศาสตร์พม่าเนาะเราก็ได้เรียนอ่ะเริ่มอาณาจักรพุกามอาณาจักรอังวะอมรปุระอาณาจักรตองอูจนถึงอาณาจักรกงบองราชวงศ์สุดท้ายเนี่ยค่ะเราก็ได้เรียนเนาะเราก็ได้เรียนนะคะส่วนมากก็จะเป็นกษัตริย์พม่าผู้ยิ่งใหญ่ ตอนที่เขาปกครองเนี่ยเขาขยายอาณาจักรไปถึงโยธยาไปถึงล้านช้างไปถึง ขมาหรืออะไรเงี้ยเนาะเราก็ได้เรียนแล้วก็ในยุคของเขาปกครองเนี่ยเศรษฐกิจบ้านเมืองเป็นยังไงนะคะอาหารการกินเป็นยังไงดนตรีเป็นยังไงเราได้เรียนแบบนี้ซะส่วนมากนะคะแล้วก็เราก็ได้เรียนเรื่องอีเหนาอ่าแล้วก็โยตยาอากาด้วยนะคะอีเหนาที่เขาไปได้จากอยุธยามานะคะแล้วก็โยตยาอากานะคะก็คือรำของโยธยานั่นเองนะคะถึงทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะโยธยาอากาเนาะส่วนเรื่องที่ปูเล็งนองยกทัพไปยังไงนะคะกษัตริย์องค์นั้นองค์นี้ยกทัพไปยังไงไปตีแบบไหนใช้ วิชาอะไรยังไงเราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เรียนนะคะแล้วก็มีอำมาตย์ชื่ออะไรอะไรเราก็ไม่รู้ขนาดมหาเทวีเนาะมเหสีของปูเล็งนองชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลยก็ไม่ได้มีเรียนในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนค่ะแล้วก็อย่างเช่นราชวงศ์สุดท้าย ราชินีสุพยารัตน์ซูซูเนี่ยโหดขนาดไหนนะคะ ฆ่าพี่น้องเป็นร้อยกว่าคนเอาใส่ถุงกระสอบแล้วก็แบบไปฝังดินแล้วใช้ช้างเหยียบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เรียนแล้วก็ได้เรียนมาถึงยุคของตกเป็นเมืองขึ้นอังกฤษยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองนะคะแล้วก็ยุคที่พยายามกอบกู้เอกราชแล้วก็ถึงวีรบุรุษนายพลองซานนั่นเองค่ะทีนี้พอนี้หันมาทำอาชีพไกด์นำเที่ยวนะคะที่รับนักท่องเที่ยวไทยเที่ยวในประเทศพม่าอย่างเงี้ยเนาะก็มีลูกทัวร์นักท่องเที่ยวหลายๆคนนะคะที่ถามเกี่ยวกับพระพี่นางนะคะเกี่ยวกับพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะตงอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะก็เลยทำให้นี้เนี่ยต้องแบบไปตามหาหนังสือค่ะไปซื้อหนังสือมาอ่านเองไม่ว่าจะเป็นที่คนพม่าเขียนนะคะหรือที่ฝรั่งเขามาบันทึกไว้นะคะหรือที่ คนไทยเขียนนะคะเราก็ไปตามหาซื้อหนังสือมาแล้วก็มาหาศึกษามาหาอ่านเองค่ะอย่างเช่น อันนี้ค่ะโยเดียกับราชวงศ์พม่านะคะหรือที่ดรนิธิหรือดรสิเนตเขาเขียนกันเนาะก็อย่างเช่นของพม่าก็จะเป็นโยติยากับเมียนมา สิทธิ์นะคะก็คือศึกระหว่างไทยกับพม่าเนี่ยค่ะแล้วก็ของมองทินอองนะคะมองทินอองก็ประวัติศาสตร์พม่าอย่างเงี้ยเนาะที่แปลเป็นไทยก็มีของพม่าเองก็มีภาษาอังกฤษก็มีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องแบบ ไปหาซื้อมาแล้วก็มาศึกษาแล้วก็มาอ่านเองค่ะ แล้วคนที่เขาไม่ได้ทำงานด้านการท่องเที่ยวหรือเขาไม่ได้สนใจในประวัติศาสตร์นะคะเขาก็คงไม่ได้รู้ในด้านนี้เรื่องนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะอันนี้คือที่จะเล่าก็คือจากตัวเองเลยนะคะและนี่เชื่อว่าอีกเจ็ดชนกลุ่มใหญ่ๆนะคะก็ก็จะเหมือนนี้เพราะอะไรก็คือตอนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ตามนะคะเราท่องจำเหมือนนกแก้วคือเราไม่เข้าใจหรอกว่ามันหมายความว่าอะไรเราท่องตายอย่างเดียวแล้วคุณครูเวลาสอนเสร็จแล้วครูก็จะบอกว่าเดี๋ยวหน้านี้ถึงหน้านี้นะมันจะมาในข้อสอบถัดไปนะก็ดูหน้านี้ถึงตรงนี้ตรงนี้นะเราก็จะดูแค่นั้น <laughs> แล้วที่เรียนมาเนี่ยเราก็อ่าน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 เออเราก็ไม่เข้าใจหรอกว่าหมายถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคำถามข้อที่สองค่ะคนพม่ามองคนไทยยังไงนะคะตัวของนี้เองนะคะก่อนที่นี้จะมาเป็นไกด์นำเที่ยวเนี่ยนี้ได้ทำงานที่บริษัทของไทยที่มาเปิดที่พม่าแล้วก็มีลูกน้องคนทำงานเนี่ยนะคะ เป็นคนพม่าหมดเลยอันนี้ก็เป็นล่ามนะคะที่พานายจ้างเนี่ยไปลงตลาดไปห้างต่างๆไปไปไป marketing ไปนู่นไปนี่ไปติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอนี้มาเป็นไกด์นี่ก็ได้พานักท่องเที่ยวไทยนะคะไปเที่ยวตามที่ไหว้พระต่างๆแล้วก็พาแบบที่เขามาแบบส่วนตัวที่มาเพื่อที่จะถ่ายภาพสัมผัสวิถีชีวิตจริงๆของคนท้องถิ่นที่ทัวร์ไม่ไปแบบไปนอนโฮมสเตย์ไปกินอาหารท้องถิ่นอะไรเราก็ได้สัมผัสและได้เห็นถึงที่คนพม่าเขาปฏิบัติต่อคนไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนพม่าชอบคนไทยค่ะเป็นมิตรกับคนไทยมาก เขาอ่อนน้อมถ่อมตนและพร้อมที่จะช่วยเหลือตลอดค่ะและไทยก็คือไอดอลของคนพม่าค่ะไอ้นี้เธอพูดอย่างนี้เนี่ยเธอพูดเพื่อที่จะเอาใจคนดูใช่ไหมเธอจะอวยไทยใช่ไหมนี่ไม่ได้พูดเพื่อเอาใจหรืออวยนะคะนี่พูดความจริงค่ะท่านไหนที่เคยมาเที่ยวพม่าและได้สัมผัสถึงคนท้องถิ่นคนพม่าจริงๆนะคะหรือ ท่านไหนที่เคยมาทำงานที่พม่าหรือมีลูกน้องลูกจ้างเป็นคนพม่านะคะเกือบทุกคนเลยค่ะที่จะพูดแบบนี้พูดนะคะแต่มันก็มีส่วนน้อยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็มีอยู่แล้วแหละเนาะคือ เหรียญอ่ะมันยังมีสองด้านเลยนะคะโลกเราก็มีทั้งกลางวันและกลางคืนแน่นอนค่ะทุกๆประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนน้อยเนี่ยก็จะเป็นพวก toxic อะค่ะจะเป็นพวกที่แบบคิดด้านลบคิดไม่ดีเจออะไรก็ด่าไว้ก่อนหรือนิสัยไม่ดีหรืออะไรมันก็มีอยู่บ้างนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนพม่าชอบคนไทยค่ะและเป็นมิตรกับคนไทยมากค่ะก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่เรียนไกด์ด้วยกันแต่เขาไม่ได้เป็นไกด์นะคะพอเขาเรียนจบแล้วเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วเมื่อปีที่แล้วเขากลับมานะคะนี่ก็ไปเยี่ยมเขาบ้านเขาอยู่ที่เมืองตองอูค่ะตอนที่เข้าบ้านเขาไปเนี่ยคุณพ่อคุณแม่กับน้าสาวเขากำลังดูหนังอยู่ค่ะดูเป็นหนังแผ่นซีดีนะคะดูหนังตำนานสมเด็จพระนเรศวรค่ะอ่าพอเขาดูจบแล้วนี่ก็ไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนาะว่าดูหนังจบแล้วเป็นยังไงบ้างคุณพ่อเขาบอกว่าโอ้ยหนังสนุกมากนะคะนี่ก็เลยถามว่าเออแล้วในใจอ่ะแบบรู้สึกอะไรติดใจยังไงไหมนะคะแล้วคุณพ่อก็บอกว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องของคนโบราณเขารบกันเขาตีกันเขาก็ตายกันไปหมดแล้วนะเราเป็นคนรุ่นใหม่ไปยึดติดอะไรกับสมัยก่อนที่เราเกิดไม่ทันอ่ะเราก็ต้องเดินหน้าต่อสิ ดูอย่างมิมี่สิอยู่ที่พม่าเนี่ยเงินเดินชนเดินแทบจะไม่พอใช้เลยไปทำงานที่เมืองไทยแค่สองปีเนี่ยสร้างบ้านใหม่ให้พ่อหลังนึงแล้วแล้วเจ้านายเข้าใจดีมากด้วยนะให้โบนัสอีกเนี่ยเพิ่งซื้อมอเตอร์ไซค์คันใหม่ให้คุณพ่อเองเลยแล้วก็อ๋อค่ะอย่างเงี้ยเนาะก็นั่นแหละนะคะและตัวของนี้เองนะคะนี่เกิดมาที่เมืองเชียงตุงเนาะสังคมที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นสังคมไทยใหญ่นะคะและเราก็จะได้ยินมาได้เห็นมาด้วยตัวเองด้วยเนาะที่ คุณปู่คุณย่าเราที่ไม่รู้หนังสือเวลาไปต่อบัตรประชาชนหรือไป โรงพยาบาลไปอะไรเงี้ยก็จะโดนตะคอกใส่อะไรเงี้ยเนาะแบบ เราก็ไม่ชอบอะนะคะไม่ไม่ค่อยชอบคนพม่าจะไม่สุงสิงจะไม่ยุ่งวุ่นวายจะไม่อะไรด้วยเลยนะคะแต่พอเราโตขึ้นอ่ะเราได้เข้ามาทำงานที่เมืองย่างกุ้งและเราได้มาเห็นนะคะอีกด้านหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอ๋อก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อเหรียญมันมีสองด้านชนกลุ่มไหนไม่ว่าจะชนกลุ่มไหนก็มีทั้งคนดีและไม่ดีนะคะมันก็อยู่ที่เราจะเลือกคบเนาะ <laughs> ก็นั่นแหละนะคะอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรยังไงไปก็สามารถเสริมให้นิดได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องนินนินอินเมียนมานินนินเชียงตุงด้วยนะคะลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เอาละครับพี่น้องเนาะก็จบลงไปแล้วเนาะสำหรับคลิปอ่าของสาวนี้เนาะพี่น้องเป็นคนเมียนมาเนาะที่เรามาให้ข้อมูลว่า อ่าก็ได้เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องต่างๆนานาเนาะ อ่าได้เรียนประวัติศาสตร์แล้วก็ความคิดเนาะพี่น้องของคนเมียนมาเนาะซึ่งว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะที่ว่าเขาเจ้ามักอ่าแล้วก็เห็นคนไทยเนาะพี่น้องเป็นมิตรบ่นุว่าอ่าคนเมียนมานี่แบบ เขาเจ้าเป็นคนที่แบบว่าเออ นิสัยดีเลยพี่น้องตามที่ว่าหนูเคยไปทำงานเนาะซึ่งว่ามีคนเมียนมาหลายๆคนเป็นคนที่แบบ อ่าอ้อมน้อมถ่อมตนแบบเออเป็นคนที่ว่านิสัยแบบดีแล้วก็ขยันเนาะพี่น้องพม่านี่เป็นคนพม่าที่ว่าขยันเนาะตามที่บ่นุเคยได้เห็นนะพี่น้องคือจะเป็นคนขยันแล้วก็ ฮักเฒ่าแก่หลายเนาะซึ่งว่ามีอ่าคนข้างแพงบ่นุที่ว่าเฮ็ดเวียกนำกันแต่ก่อนเนาะซึ่งว่าเป็นคนที่ขยันเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานที่ตรงต่อเวลาเนาะคนเมียนมา อ่าหลายๆคนแหละที่แบบเออเห็นก็จะแบบ ทำงานขยันขนาดขนาดเนาะพี่น้องเฮ็ดเวียกขยันแบบบ่มีแบบอ่าวันลาพักนะเห็นก็จะมาทำงานเนาะถือว่าขยันหลายคนเมียนมาอันนี้ก็ขอชมเชยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ขอขอบคุณเนาะครับพี่น้องขอบคุณอ่าสาวนี้เนาะพี่น้องที่ว่าเพิ่นมาให้ข้อมูลเนาะพี่น้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อ่าของคนเมียนมาเนาะซึ่งมาได้เรียนอีหยังหลายๆอย่างที่เราบอกมาหั่นแหละพี่น้องมันก็เป็นเรื่องอดีตเนาะซึ่งมาในยุคปัจจุบันนี่ก็คือ อ่า ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นยุคที่ว่าเป็นยุคใหม่เนาะแต่ว่าเรื่องราวอดีตเนาะพี่น้องมันก็เป็นเรื่องที่ว่ามาเล่ามาอีหยังมาแชร์ประสบการณ์นำกันเนาะครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับซึ่งมาเรื่องราวที่วานุได้มานำมาเสนอมื้อนี้เนาะพี่น้องก็เป็นมุมมองใหม่ๆเนาะที่แบบว่า อ่าคนเมียนมาคิดจั่งใดกับคนไทยเนาะพี่น้องอ่าได้เรียนประวัติศาสตร์ไทยบ่นั่นนี่เนาะก็ตามที่เราบอกไปนะพี่น้องอ่าประวัติศาสตร์ก็ได้เรียนของเมียนมาเนาะที่ว่าเออแต่ละ หลายๆอย่างเนาะพี่น้องอันนี้ก็เป็น อ่าประวัติศาสตร์ของประเทศเพิ่นเนาะบ่าวนุก็บ่ค่อยได้รู้ปานใดเนาะครับพี่น้องก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเนาะที่ว่าเข้ามาติดตามรับชมเด้อครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจะได้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เนาะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาตัวไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย